สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะกับลาวเฉพาะกิจนะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หกห้า นะคะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือเจ็ดกับศูนย์ตัวรองก็คือหกกับสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้าเด้อ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามห้า สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกหก หกแปด ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปดนะ อันนี้เราเน้นศูนย์เจ็ดหกเด้ออันนี้ จับคู่ก็เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดสาม สามเจ็ด หกสาม สามหก สามศูนย์ ศูนย์สามนะ สามตัวก็ศูนย์สามสามเจ็ดสามเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดหก สามหกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดนะ ต่อไปเราเฉพาะกิจตัวเด่น เก้ากับสองตัวรองก็คือเจ็ดกับศูนย์เราจับเก้ากับเจ็ดให้นะ เจ็ด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ดเด้อรูดเอานะ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้าสอง สองสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ด แล้วก็เจ็ดเก้าหนึ่งนะคะ จับคู่ก็เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสอง สองเก้า เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง สองเจ็ด สองศูนย์ ศูนย์สองนะ จับสี่ตัวกับสี่ตัวนี้นะ แล้วก็ลาวสามัคคี วี ไอ พี กับลาว วี ไอ พี นะ ตรงกันก็จับ จดไว้ก่อน มีเจ็ดกับศูนย์ ตรงกันเนาะหกกับสาม เก้ากับสอง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้โชคดี สามตัวตรงๆนะ วันนี้โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ